ว่า ยัง documentation อีกนิดหน่อย ทำแล้วเสร็จก็ ก็ มัน ดูแล โอเคครับ ทางท่านนายกรัฐมนตรีก็บอกว่าโค้ชเช ก็คือคำว่าเรียบร้อยก็คือว่า ใกล้เข้ามาแสดงความยินดีด้วยกันเอาช่อดอกไม้มาแล้วเดี๋ยวเรามา ร่วมกัน นักกีฬาไม่ใส่แมส ในนามสมาคมเทควันโดแห่งประเทศไทย รอกันมานานแล้วไทยนั้นเรียบร้อยแล้ว ครับแน่นอนยังไม่ได้เห็นเอกสารแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับเอกสารก็ตามมาทีหลังแต่หลักการคือว่าเรียบร้อยแล้ว แล้ว สมาคมแล้วก็นักกีฬาทุกคนนี้นะครับก็ยินดีด้วย ชาติชัย ครับยินดีด้วยครับ หน้าแถลงนะครับโค้ชเชครับ ครับผมหลังจากทราบข่าวมาว่าทางภาครัฐ ได้ อนุมัติ ก็ทราบข่าวว่าท่านนายกรัฐมนตรีก็ได้ให้ สัมภาษณ์ว่าเรื่องการโอนสัญชาติของโค้ชเชเรียบร้อยแล้ว นะฮะ พอทราบข่าวนี้ก็แน่นอนรู้สึกดีใจเพราะเป็นอะไรที่ก็รอมาสักพักหนึ่งแล้ว นะครับ ก็รู้สึกดีใจก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณ หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะฮะ เพราะว่าจะมาถึงตรงนี้ได้เนี่ย มันมีองค์ประกอบหลายๆหน่วยงานด้วยกันนะครับผมอยากจะเรียนว่าเริ่มตั้งแต่ สำนักงานตำรวจแห่งชาตินะฮะซึ่งก็ วันแรกเลยเนี่ยผมก็พาโค้ชเชเขาเข้าไปสอบสัมภาษณ์ไปซักประวัติไปอะไรต่างๆนานาทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติก็ได้ให้ความช่วยเหลือให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีนะฮะจากนั้นก็เรื่องก็ไปถึงเข้าไปในจากตรงนั้นไปในกระทรวงมหาดไทยเข้าขั้นตอนไปไม่ทราบว่าขึ้นไปจนถึงท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย จนสุดท้ายท่านนายกรัฐมนตรีออกมาบอกว่าแล้วเสร็จ นะครับ ทุกเรื่องเรียบร้อย แม้ว่า เอกสารยังมาไม่ถึงยังมีขั้นตอนอีกเล็กน้อยนะฮะ ที่จะต้องดำเนินต่อ มีอีกสองสามขั้นตอนก็ว่ากันแต่เมื่อท่านนายกรัฐมนตรีพูดแล้ว เราก็ตามนั้นนะฮะก็ต้องว่ากันไปตามนั้นก็เรียกว่าแสดงความยินดีกันได้แล้วว่าอย่างนั้นเถิดนะครับก็วันนี้ก็เลยนำดอกไม้มาแสดงความยินดีกับโค้ชเช จากนี้ไปมองไปข้างหน้าหนึ่งเรื่องนี้ก็จะได้ จบลงโค้ชเชก็จะได้ไม่ต้องเป็นห่วงแล้วจะได้เมื่อไหร่จะได้หรือไม่ต่างๆนานานะครับจะได้โฟกัสทำงานต่อไปสู่การแข่งขันต่างๆนานาที่จะตามมาภายในวันข้างหน้าที่สำคัญไม่ได้น้อยกว่านั้นก็คือว่าโค้ชเชก็จะได้ซื้อบ้านได้สักทีนะเพราะว่าอยากจะมีบ้านมีสนามให้ลูกวิ่งเล่นแล้วนะฮะ ซึ่งก่อนหน้านี้ก็ทำไม่ได้เพราะเป็นชาวต่างชาติเนี่ยเป็นเจ้าของที่ดินไม่ได้ แต่ว่าต่อไปนี้เดี๋ยวอีกไม่นาน ก็จะได้ เขาเรียกอะไรบัตรประชาชนนะฮะแล้วก็ตามด้วยพาสปอร์ตไทยเพราะฉะนั้นก็จะเป็นชัดชัยที่ซื้อบ้านมีสนามมีสระว่ายน้ำได้แล้วก็ขอแสดงความยินดีครับสำหรับโค้ชเช เป็นอะไรที่ทางสมาคมเองก็รู้สึกภูมิใจนะฮะว่าโค้ชเชเขาก็เป็นคนไทยแล้วนะฮะต่อไปถือธงไทยการแข่งขันโค้ชไทย นำเหรียญ ไม่ว่าอะไรชิงแชมป์โลกเหรียญโอลิมปิกนะครับพร้อมกับนักกีฬาไทยมาให้กับประเทศไทย เป็นอะไรที่ชื่นใจมากๆครับก็ ครับผม ครับ ครับปีนี้ปีที่20ครับทำงานกันมากับโค้ชเช นะฮะทำงานมาตั้งแต่ผมยังดำอยู่ทั้งศีรษะวันนี้ไม่เหลือความดำอยู่แล้วนะฮะโค้ชเชแต่โค้ชเชก็ยังหนุ่มหล่อเหมือนเดิม ประทับใจ แล้วก็รู้สึกดีใจที่ได้ร่วมงานกันทำงานกันอย่างสามัคคี นักข่าวในอดีตชอบถามว่าแล้วสัญญาเซ็นยังสัญญาเซ็นกี่ปีมันเซ็นจนไม่เซ็นจนไม่รู้สัญญาไปอยู่ไหนแล้วนะฮะเอกสารเนี่ยกลายเป็นสัญญาใจแล้วที่เราทำกันมาแล้วเขาก็มีแต่จะ ทำให้ประเทศไทย เกินร้อยนะครับ ท่านใดจะถามอะไรไหมครับเชิญครับ
ขั้นตอนที่ว่าอีก2-3ขั้นตอนนี้มีอะไรบ้างคะสามารถพอจะระบุได้ไหมคะ
อันนี้ ผมไม่ทราบในรายละเอียดนะฮะทราบอันนึงก็คืออะไรฮะจะต้องเรียกอะไรไปอะไรปฏิญาณตนอันนี้ก็เป็นอีกขั้นตอนหนึ่ง นะฮะแต่ไม่ สำหรับทางโค้ชเชที่จะต้องทำครับ อันนี้ ไม่แน่ใจ 100% เพราะว่าเป็นเรื่องของทางราชการครับ คือวันนี้เรายึดตามท่านนายกรัฐมนตรีแหละนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณอีกทีนะครับตั้งแต่ จุดเริ่มคือสำนักงานตำรวจแห่งชาติไปจนถึงรัฐมนตรีท่านนายกรัฐมนตรีหน่วยงานกระทรวงทบวงกรมและกระทรวงมหาดไทยที่ได้ให้ความกรุณาครับจนมามีวันนี้ครับ เป็นขั้นตอนที่รวดเร็วมากครับขอบคุณมากทราบว่าหลายคนเป็นปีนะของเราเป็นเดือน อันที่จริงยังไม่ถึง6 เดือนเลยด้วยซ้ำครับ เป็นคำถามที่ดีครับเรื่องของค่าจ้างโค้ชเชเรื่องนี้ได้คุยกับทางท่านผู้ว่าการกีฬาแห่งประเทศไทยนะครับดร.ก้องศักดิ์ท่านก็บอกว่าอยู่ในกระบวนการของการปรับเปลี่ยน ระเบียบนะฮะเพื่อที่จะให้เงินเดือนโค้ชไทยที่จะบอกว่าผลงานดีเข้า อะไรฮะบรรทัดฐานหรือว่าเข้ามาตรฐานเนี่ย ที่สามารถจะให้เงินเดือนเทียบเท่ากับโค้ชต่างชาติได้ นะเพราะฉะนั้น อันที่จริงเรื่องนี้คุยกับท่านผู้ว่าเมื่อก่อนปีใหม่นะฮะท่านบอกว่ากำลังดำเนินการอยู่ก็น่าจะ ใกล้เสร็จหรืออาจจะแล้วเสร็จก็ได้นะครับ แต่ว่าไม่น่าจะเป็นประเด็นอะไรครับ ครับก็น่าจะเป็นอย่างนั้นครับด้วยผลงานนะฮะแต่รายละเอียดก็ต้องถามทางท่านผู้ว่าอีกทีครับ
ท่านนายกครับ ไทม์ไลน์ในการขอสัญชาติโค้ชเชเนี่ยเรายื่นไปทั้งหมดกี่ครั้งตั้งแต่ครั้งแรกเลยจนมาประสบความสำเร็จในครั้งนี้
จริงๆถ้าจะนับกันเนี่ยต้องนับตั้งแต่ หลังจากโอลิมปิกนะฮะจะให้เป็นธรรมต้องนับแต่ตอนนั้นเพราะว่าก่อนหน้านั้นเอกสารไม่ครบบ้างอะไรบ้างนะครับ จะมาครบจริงๆสมบูรณ์จริงๆก็คือหลังจากโอลิมปิกครับผม
เราอยู่ตั้งแต่ปี 2012 ใช่ไหมครับตอนนั้นที่ว่า ยื่นขอสัญชาติโค้ชเชหลังจากโอลิมปิกปี 2012 ที่อังกฤษเลยใช่ไหมครับหรือว่าก็มันมีเรื่องของสัญชาติมาอยู่
ใช่ครับ ตอนนั้นก็เป็นเรื่องของการ ยื่นและเอกสารไม่ครบแต่มีเรื่องของสองสัญชาติจะเอาสัญชาติไหนอะไรเข้ามาก็เลยเป็น อะไรฮะสะดุดนิดนึงแล้วก็เลยชะลอไปแล้วก็มาอีกทีก็นี่แหละครับปลายปีที่แล้ว ถามอะไรโค้ชเชบ้างเลย
โค้ชเช พูดความรู้สึกหลังจากที่ได้สัญชาติ
ผมก็แน่นอนครับ ผมก็รู้สึก ขอบคุณมากแล้วก็รู้สึก ยินดีดีใจมากๆครับ ก็จริงๆ เรื่องสัญชาติไทยก็รู้สึกรอนานนานครับ แต่ว่า แน่นอนก็ผมก็ต้องขอบคุณคุณพิมลศรีวิกรครับ นายกสมาคมเทควันโดเราก็ กับผมก็ประมาณอยู่กับ ผมก็ประมาณ 18 ปีครับ เกือบ 20 ปีครับ จริงๆก็ผมก็ ตั้งใจว่าคุณพี่มอลก็ รักเทควันโดมากแล้วก็จริงๆถ้าไม่มีคุณพี่มอลก็ผม มั่นใจว่า ถึงวันนี้เทควันโดไม่มีครับ เพราะฉะนั้นก็ขอขอบคุณคุณพี่มอลแล้วก็แน่นอนครับก็เมื่อวานก็ เพื่อนผมแล้วก็หลายคนส่งไลน์มาเรื่องข่าวครับเป็น บอกว่านายกรัฐมนตรี เซ็นเอกสารแล้ว สัญชาติไทยเรียบร้อย เพราะฉะนั้นก็ผมก็รู้สึก ดีใจมากๆครับ เราก็ขอขอบคุณทุกคนไทยทุกคนด้วยเราก็จริงๆก็ไปในเกือบทุกคนครับถามว่าโค้ชเชได้สัญชาติไทยเรื่อง ผมก็บางทีก็ อ๋อยังไม่ได้ครับอันนี้ก็บางคนบอกว่าเฮ้ยทำไมก็ยังไม่ได้ ทำไมก็รัฐบาลไม่ช่วยอันนี้ต่างๆครับแต่ว่า ผมเชื่อว่ารัฐบาลไทยก็ช่วยเต็มที่ครับเพราะว่าก่อนทำก็ผมก็คุยกับทนายว่า ได้สัญชาติไทยก็อย่างน้อยประมาณ2 ปีครับ เพราะฉะนั้นก็ครั้งนี้ผมได้ความสำเร็จก็ประมาณ6 เดือนครับขอรู้สึกขอบคุณมากๆแล้วก็ ดีใจจริงๆครับ
โค้ชครับโค้ชดูคลิปที่นายกพูดถึงโค้ชเชยังครับ
ครับผมก็ดู YouTube ครับ
เป็นไงบ้างครับ
ก็ รู้สึกตื่นเต้นด้วยครับแล้วก็รู้สึกก็ รู้สึกเป็นเกียรติจริงๆครับ
หลังจากนี้โค้ชเชได้มองเตรียมจะทำอะไรคะจะซื้อบ้านหรือว่าอะไรได้มองไว้ยัง
จริงๆตอนนี้ก็รู้สึกเป็น สบายใจมากจริงๆครับก็ จริงๆก็ตอนที่เป็น รู้สึกคนต่างชาติครับก็แน่นอนก็ไม่เหมือนทำหน้าที่ไม่เหมือนคนไทยครับก็แต่ว่าตอนนี้ก็ รู้สึก เหมือนรู้สึกทำได้หมดครับเพราะฉะนั้นก็ ต้อง เรื่องอนาคตก็ผมต้องตั้งวางแผนเรื่องก็สมมติซื้อบ้านหรือ แน่นอนก็ผมก็เป็นคนไทยแล้วหรือไม่เป็นทำหน้าที่ ก็เหมือนเดิมครับผมก็เหมือนตั้งใจทำงานแล้วก็ทุ่มเทเหมือน เมื่อก่อนครับ เพราะฉะนั้นก็เมื่อกี้คุณพิมลพูดถึงเรื่องเมื่อไรก็ผม เราได้เลี้ยงทงมาทุกเรื่องทุก เม็ดแข่งขันครับ จากเป็นโค้ชไทยครับก็เรื่องนี้ก็ผม ก็ยินดีแล้วก็ดีใจที่สุดครับครับผม
โค้ชครับ ได้เล็งที่บ้านเอาไว้ยังครับว่าอยากไปซื้ออยู่แถวไหนอะไรยังไงบ้างครับ
ก็อย่างไรก็ผมทำงานที่สนามกีฬาหัวหมากก็ต้อง ก็น่าจะแถวๆนี้ก็ดีที่สุดครับเพราะว่าเราก็ต้องไป ต่างประเทศก็ต้องไป สนามบินใกล้สนามบินด้วยครับก็ผม มาที่ไทย จริงๆก็ผมอยากจะบอกว่า เดือนนี้ก็สำหรับผมเป็น พิเศษมากจริงๆครับ1 กุมภาพันธ์ ปีนี้ผมก็ มาที่ไทยอยู่ที่ไทยครบ 20 ปีแล้วครับเพราะฉะนั้นก็ ผมรู้สึก สำหรับเดือนนี้หรือสำหรับปีนี้ก็ผม ก็เป็นปีไทยก็ปีเสื้อด้วยครับปีนี้ก็เป็นเสื้อด้วยเพราะฉะนั้นก็เหมือน ให้ของขวัญผมแล้วก็ จริงๆก็ถ้าซื้อบ้านก็ผมก็ต้องการอยู่แถวๆนี้ครับครับผม
โอเคครับแล้วอย่างเนี้ยเราเป็นคนไทยแล้วไปแข่งในต่างประเทศ มันจะมีเรียกว่า feedback อะไร กับเพื่อน หรือชาวเกาหลีหรือเพื่อนทั่วไปไหมฮะ
ก็ล่าสุดครับ ล่าสุดก็ ตอนที่ออกข่าวเรื่องสัญชาติไทยของผมครับก็ทางเกาหลีก็ ผมก็ค่อยพบเป็น นายกสมาคมเทควันโดแห่ง ประเทศเกาหลีครับเขาบอกว่า เขาก็ยินดีครับยินดีจริงๆเพราะว่าเขาก็ชื่นชมผมตลอดครับชื่นชมเทควันโดไทยเราด้วยครับเขาบอกว่า ก็เมื่อไรก็ คนเกาหลีคนไทยก็เป็น ถ้ามีโอกาสให้พัฒนาเทควันโด ที่ไหนก็เขาก็ยินดีแล้วก็เขาก็เรื่องนี้ก็ชื่นชมมากครับเพราะฉะนั้นก็ทางของเกาหลีเป็นของการเทควันโดเกาหลีก็ ไม่ใช่ทุกคนครับแต่ว่าก็ส่วนใหญ่ก็เขาให้กำลังใจผมแล้วก็เขาก็ชื่นชมเทควันโดไทยเราครับครับผม
ไม่มีผลต่อการทำงานใช่ไหมครับ
อันครับ
ไม่มีผลต่อการทำงานใช่ไหม
ครับครับครับไม่มีครับครับผมครับ
โค้ชเชคะแล้วอย่างนี้ถ้าถือสัญชาติไทยแล้วก็เท่ากับว่าโค้ชเชต้องถือสัญชาติไทยอย่างเดียวถูกไหมคะรู้สึกเสียใจหรือว่าเสียใจอะไรไหมที่ต้องทิ้งสัญชาติบ้านเกิดอย่างเกาหลีใต้
ไม่ครับ เรื่องนี้ก็ผมค่อยคิดนานแล้วครับแล้วก็ค่อยคุยกับคุณพี่โมแล้วครับเพราะว่าจริงๆพ่อแม่ผมก็มาที่ไทยก็เสีย ชีวิตแล้วครับแต่ว่าจริงๆก็ผมตอนเด็กๆคุณยายก็ค่อยเลี้ยงผมครับเพราะฉะนั้นก็ ตอนที่คุณยายก็ยังอยู่ก็ผมก็ รู้สึกถ้าเมื่อไร ยกเลิกของสัญชาติเกาหลีก็ผมก็รู้สึกก็ไม่สบายใจกับคุณยายครับเพราะฉะนั้นก็คุณยายก็ประมาณ4 ปีที่แล้วก็เขาก็เสียด้วยเพราะฉะนั้นก็ ตอนนี้ก็ จริงๆก็ที่ไทยก็เหมือนครอบครัวผมอยู่ที่นี่ด้วยแล้วก็เป็นคุณพี่โมแล้วก็พนักงานสมาคมทุกคนแล้วก็ ผู้ใหญ่ทุกท่านแล้วก็เป็นนักกีฬาด้วยเป็นลูกศิษย์เก่ากับลูกศิษย์ปัจจุบันนี้ ที่นี้เหมือน บ้านผมครับ จริงๆก็ไปเกาหลีก็มีแค่ พี่สาวอย่างเดียวแต่ว่าพี่สาวบอกว่าก็ไม่เป็นไรก็เป็นเรื่องนี้ก็เป็นเพราะว่าก็ผมเป็นผู้ใหญ่แล้วครับก็ไม่ใช่เด็กๆเขาบอกว่าถ้าคุณต้องการหรือว่าคุณคิดว่า ถูกต้องดีก็เขาก็สนับสนุนด้วยครับก็เรื่องยกเลิกของเกาหลีก็ ก็ ไม่ค่อยเสียใจเท่าไหร่ครับ เพราะว่าผมก็ได้สัญชาติไทยแล้วคนไทยแล้ว ผมก็ต้อง พยายามเต็มที่เราก็ทำงานทุ่มเทมากกว่าเดิมเราก็ตั้งใจทำงานมากกว่าเดิมเราก็ ผมก็พูดหลายครั้งแล้วครับผมก็ มีความสุข ที่สุดคือ ผมก็มีโอกาสให้คนไทยมีความสุขครับผมก็พยายามต่อเนื่องครับครับผมครับ
โอเคครับโอลิมปิกเกมที่ผ่านมายังไม่ได้สัญชาติไทยโอลิมปิกเกมครั้งต่อไปอยากเป็นคนไทยโค้ชคนไทยที่พาไทยได้
ก็จริงๆโอลิมปิกอีกแค่2 ปีครับ 2024 ครับ ผมรู้สึก จริงๆก็สบายใจมากกว่าเดิมครับแล้วก็ เป็นเรื่องโซนเรื่องอะไรก็ทำหน้าที่ผมก็เหมือนเดิมครับแต่ว่าสามารถถ้าอีก2 ปีก็เป็นได้ ความสำเร็จอีกก็ผมก็รู้สึกดีใจมากกว่า ครั้งที่แล้วครับครับผม
นอกจากต้องขอสัญชาติที่ทำสำเร็จไปแล้วค่ะ ยังมีอะไรที่อยากจะทำให้ตามเป้าอีกไหมคะ
อ๋อแน่นอนครับเขาก็ผมก็ตั้งใจ ให้พัฒนาให้ดูแลเรื่อง โครงการเทควันโดไทยเราครับแล้วก็ถ้ามีโอกาสก็เกี่ยวกับเรื่องกีฬาครับ แล้วก็ กลับมาจากโอลิมปิกก็ที่ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์เขาให้เหมือนมอบครับเป็นให้เป็นอาจารย์ประจำเป็นวิทยาศาสตร์การกีฬาครับเป็นอาจารย์ประจำเป็น ราชการด้วยครับเพราะฉะนั้นก็ที่มหาวิทยาลัยด้วยครับผมก็พยายามก็ต้อง ให้ พัฒนาเรื่อง เทควันโดหรือว่า ถ้ามีโอกาสก็เรื่องกีฬาด้วยครับแล้วก็ จริงๆก็นี่ก็อนาคตนู่นครับ เมื่อไรก็ผมไม่เป็นโค้ชแล้วผมก็แน่นอนก็อยู่ที่ไทยแล้วก็ ผมอยากช่วย เป็นเรื่องเป็นเด็กๆครับ ครับ
อาจจะ อาจารย์ผ่อนคลายนิดหน่อย หลังจากนี้ไปจะต้องมีการสอบสัมภาษณ์แล้วก็อาจจะมีร้องเพลงชาติไทยเตรียมตัวไว้ยังครับ เรื่องร้องเพลงชาติไทย
อ๋อก็ ยัง100%ถึงครับแต่ว่าอ๋อ เพราะว่าผ่านมา20 ปีก็ผมก็ ไปในก็ไปแข่งขันเราได้ที่หนึ่งอ่ะ คอยก็ฟังอย่างเดียวครับแต่ว่าไม่ค่อยลองครับแต่ว่า ถ้าต้องลองก็ผมก็ ฝึกเต็มที่ครับครับผม
ตอนนี้ยังไม่ได้ฝึกร้องใช่ไหมประเทศไทยอะไรอย่างเงี้ย
ก็ยังครับ
เดี๋ยวผมเรื่องที่อะไรไปนะหลังจากนี้มี อะไรไหมหลังจากนี้ไปซี เกมนี้คิดว่าเขาจะเป็นคนไทยคุยไปแล้วยังไง
ครับก็คิดว่าซีเกมก็คงจะเป็นแมตช์แรกละมั้งฮะที่เอาไม่ฮะเดี๋ยวที่ในฐานะโค้ชไทยนะครับก็ดูซิว่า จะเป็นยังไงซึ่งก็คงไม่มีอะไรมากเพราะมันเป็นโอเพ่นนะฮะไม่ได้แมตช์ใหญ่โตอะไรแต่ก็ถือว่าให้นักกีฬาก็ไปฝึกวิทยายุทธนะครับ อันนั้นก็เป็นแมตช์แรกแล้วก็แน่นอนถัดไปก็คงจะเป็นซีเกม สำหรับเกมเหล่านี้ ทางด้านผลงานก็สามารถจะคาดหวังได้นะครับว่าซีเกมเราก็น่าจะได้เป็นเจ้าเหรียญทองอย่างที่เราเคยเป็นมาก่อน นะครับในสายต่อสู้นะภูมิเซ่ก็บางทีก็ได้บ้างไม่ได้บ้างนะแต่ว่าต่อสู้เราก็เป็นเจ้าเหรียญทองมาตลอดก็น่าจะรักษาแชมป์เอาไว้ได้ต่อไป นะฮะ ปีนี้ ก็หลายแมตช์อยู่ครับ ก็แข่งกันไปนะฮะนักกีฬาเป็นนักกีฬาต่อสู้ก็ต้องออกไปต่อสู้นะถึงบอกว่าบางทีจะต้องบินไกลมีค่าใช้จ่ายแพงซึ่งทางภาครัฐก็จัดเรื่องงบให้นะฮะทางการกีฬาแห่งประเทศไทย มันก็จำเป็นนะถ้าไม่ได้ต่อสู้มันก็เดี๋ยวก็ติดขัดนะครับสนิม กิน ก็ต้องส่งไปนะไม่ว่าจะเป็นเทนนิสก็ดีหรือว่านักกีฬาอื่นก็ดีก็เข้าใจว่าก็ไปกันหลายคนอยู่นะครับสเปนแล้วก็แน่นอนซีเกมก็ไปกันหลายคนเช่นกันที่เวียดนาม ฮะ ครับผม
แต่เรื่องต่อไปก็เป็นในนามชาติไทยแล้วใช่ไหมฮะ
ครับชัดชัยอันที่จริงนิดเดียวครับว่าคือว่านามสกุลเนี่ยเดี๋ยวจะต้องไปปรับใหม่เพราะว่าเขาไม่ให้ใช้คำว่าชเวเพราะว่าชเวเนี่ยมันไม่ได้เป็น ไทยมันต้องมีชเวอะไรต่อไปมีคำไทยอยู่ในนั้นด้วยยังไม่ได้คิดกันเลยเพราะว่าไม่ได้ก็ได้มาเร็วมากนะฮะ ท่านนายกก็ได้ ประกาศไปแล้วก็เดี๋ยวต้องมาคิดนามสกุลนิดนึงคงจะมีชเวอะไรสักอย่าง ที่มีคำไทยต่อท้ายหรือนำหน้าแล้วก็ต้องไปแจ้งที่สำนักงานตำรวจต่อไปครับผม
โอเคนะครับ
โค้ชเชครับมีอะไรจะบอกแฟนกีฬาชาวไทยบ้าง
ก็คำเดียวก็ขอบคุณมากๆครับก็เป็นประชาชนคนไทยทุกคนครับทุกท่านก็ ขอให้โอกาสเป็นคนไทยแล้วก็ผมก็รู้สึก เป็นเกียรติจริงๆครับเป็นเกียรติจริงๆแล้วก็เป็นสบายใจมากจริงๆครับก็ สามารถต่อไปก็ผมเป็นคนไทยแล้วก็ทำอะไร ก็ทำหน้าที่อะไรก็ผมก็ มุ่งมั่นทำหน้าที่เต็มที่ครับขอขอบคุณอีกครั้งหนึ่งครับขอขอบคุณมากครับครับผม
ครับ
ว่ายแบบมวยเลยสามรอบ สามท่า นี่ด้วยทางนี้ด้วยเพลงนี้ด้วย